เรื่องไกรทอง เมืองพิจิตรเป็นเมืองที่สงบร่มเย็น มีแม่น้ำสายใหญ่ซึ่งเป็นทั้งแหล่งน้ำและอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งยังเป็นเส้นทางหลักที่ชาวเมืองใช้เดินทางไปมาหาสู่และค้าขายสินค้า ที่ริมแม่น้ำแห่งนี้มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเด่น เจ้าของบ้านคือเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองพิจิตร ผู้เป็นที่รู้จักนับถือของชาวเมืองในละแวกนั้น เศรษฐีมีลูกสาวแสนสวยสองคน คนโตชื่อตะเภาแก้ว และคนน้องชื่อตะเภาทอง ความงามของลูกสาวเศรษฐีเป็นที่ร่ำลือไปทั่วเมืองพิจิตร ใครต่อใครต่างก็อยากมาเป็นลูกเขยของเศรษฐี แต่ว่าเศรษฐีรักและห่วงลูกสาวทั้งสองมาก ลึกลงไปในแม่น้ำเมืองพิจิตร เป็นอาณาจักรของพญาจระเข้หนุ่มชื่อชาละวัน พ่อของชาละวันเป็นพญาจระเข้ที่ดุร้ายและชอบร้ารานผู้อื่นอยู่เสมอ จึงถูกจระเข้ต่างถิ่นกัดตาย เพราะไปรุกรานบ้านเมืองของเขา ชาละวันจึงอยู่กับปู่ชื่อท้าวรำไพซึ่งเป็นพญาจระเข้ผู้ทรงศีล เมื่อท้าวรำไพเห็นว่าชาละวันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ส่วนตนนั้นอ่อนล้าและแก่ชรา จึงมอบอาณาจักรแห่งนี้แก่ชาละวันหลานรัก จากนั้นท้าวรำไพก็ปลีกตัวไปอยู่ตามลำพังเพื่อบำเพ็ญศีลอย่างสงบ ชาละวันเป็นจระเข้ที่มีร่างกายใหญ่โตแข็งแรง และมีวิชาอาคมแกร่งกล้า อีกทั้งยังมีนิสัยอันธพาลเหมือนพ่อ ชอบแผลงฤทธิ์ดุร้ายและไม่กลัวใคร เพราะถือว่าตนมีของวิเศษคือเขี้ยวเพชรทำให้อยู่ยงคงกระพัน ชาละวันมีภรรยาเป็นจระเข้สาวชื่อวิมาลาและเลื่อมลายวัน อาศัยอยู่ในถ้ำทอง ซึ่งเป็นถ้ำวิเศษที่สว่างไสวทั้งวันทั้งคืน เมื่อจระเข้ทั้งหลายเข้าไปอยู่ในถ้ำทองแล้ว ก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์และอิ่มทิพย์ คือไม่ต้องกินอาหารใดๆเลย แม้ว่าชาละวันจะมีชีวิตที่แสนสุขสบายอยู่ในถ้ำทอง แต่ด้วยความเป็นจระเข้ร้ายกาจที่มีนิสัยเกะกะเกเร จึงอดไม่ได้ที่จะออกจากถ้ำมาร้ารานผู้อื่นอยู่เป็นประจำ เมื่อรังแกและไล่กัดกินสัตว์ต่างๆในน้ำจนเบื่อแล้ว ชาละวันก็คึกคะนองและอวดฤทธิเดช โดยขึ้นมาอาละวาดบนผิวน้ำ ไล่ทำร้ายผู้คนที่อยู่ริมแม่น้ำ และจับมากินอย่างเหี้ยมโหด ไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กหรือคนชรา หลังจากที่ไล่กัดกินชาวบ้านมากมายจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ชาละวันยังไม่กลับถ้ำทองแต่ว่ายไปตามแม่น้ำจนถึงเขตบ้านของเศรษฐี และเวลานั้นลูกสาวเศรษฐีคือตะเภาแก้วและตะเภาทองชวนกันออกมาว่ายน้ำเล่นกับบ่าวไพร่อย่างสนุกสนานโดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังมีภัยร้ายแรงมาใกล้ตัว ชาละวันได้ยินเสียงหัวเราะร่าเริงของสาวน้อยที่กำลังเล่นน้ำจึงหยุดดูและเมื่อได้เห็นตะเภาทองก็นึกชอบพอความงามของนางขึ้นมา ทันใดนั้นชาละวันก็โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำและจู่โจมเข้าไปถึงตัวตะเภาทองทำให้ตะเภาทองที่กำลังเล่นน้ำเพลินอยู่ถึงกับตกใจจนหมดสติ ชาละวันรีบคาบนางไว้และดำลงสู่ใต้น้ำทันที ตะเภาแก้วได้แต่กรีดร้องที่เห็นน้องหายไปต่อหน้าต่อตาส่วนบ่าวไพร่นั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย เมื่อกลับมาถึงถ้ำทองชาละวันก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามแล้วใช้มนต์วิเศษสะกดให้ตะเภาทองหลงรักและยอมอยู่เป็นภรรยาของมัน ฝ่ายเศรษฐีแห่งเมืองพิจิตรผู้เป็นพ่อของตะเภาแก้วและตะเภาทองนั้นเป็นห่วงและโกรธแค้นที่ลูกสาวอันเป็นที่รักถูกจระเข้ฆ่าไปจึงสั่งให้บ่าวไพร่ออกไปป่าวประกาศทั่วเมืองว่า หากใครสามารถปราบจระเข้ร้ายตัวนี้ได้และพาตัวตะเภาทองกลับมาได้อย่างปลอดภัยจะยกลูกสาวทั้งสองให้รวมทั้งทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งอีกด้วย บรรดาหมอปราบจระเข้ทั้งหลายต่างพากันเดินทางมาจากทุกทิศทุกเมืองมาพบเศรษฐีเพื่ออาสาปราบจระเข้ยักษ์ด้วยความมั่นใจในวิชาอาคมของตนว่าจะสามารถปราบมันได้อย่างง่ายดาย โดยไม่มีใครสักคนรู้เลยว่า จระเข้ยักษ์อย่างชาละวันนั้น ไม่ใช่จระเข้ธรรมดาและมีฤทธิ์ร้ายกาจเพียงใด เวลาผ่านไปไม่นานหมอปราบจระเข้ทุกคนก็ถูกชาละวันฆ่าตายจนหมด ไม่ว่าใครจะมีอาวุธหรือว่าอาคมเก่งกล้าแค่ไหนก็พ่ายแพ้และตกเป็นเหยื่ออันโอชะของชาละวันจึงทำให้ไม่มีใครอาสามาปราบจระเข้ยักษ์นี้อีกเลย แต่มีหมอจระเข้คนหนึ่งชื่อไกรทองมาอาสาปราบจระเข้ตัวนี้ แม้จะเป็นเพียงหนุ่มน้อยแต่ไกรทองเป็นศิษย์เอกของพระครูท่านหนึ่งซึ่งเคยเป็นหมอปราบจระเข้ที่เก่งกล้าที่สุด พระครูรู้ว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้คือพญาจระเข้ที่ชื่อว่าชาละวันจึงมอบของวิเศษแก่ไกรทองได้แก่เสื้อยันวิเศษใช้กันเขี้ยวคมของสัตว์ร้าย เทียนระเบิดน้ำช่วยให้ลงไปยังถ้ำใต้น้ำและอยู่ในน้ำได้ มีดหมอลงอาคมสามารถแทงทะลุหนังของชาละวันได้ และหอกสัตโลหะซึ่งเป็นอาวุธอย่างเดียวที่ใช้ฆ่าชาละวันได้ เมื่อไกรทองมาถึงริมแม่น้ำก็จัดการผูกแพลอยออกไปกลางน้ำแล้วทำพิธีร่ายมนต์เรียกให้ชาละวันขึ้นมาต่อสู้กับตน ขณะนั้นชาละวันกำลังนอนหลับและฝันว่าไฟไหม้ถ้ำทองทำให้รู้สึกร้อนรุ่มและทุกข์ทรมานจนแทบทนไม่ไหว เมื่อตื่นขึ้นมาชาละวันรู้สึกไม่สบายใจจึงไปเล่าความฝันนี้แก่ท้าวรำไพผู้เป็นปู่ ท้าวรำไพจึงทำนายความฝันให้ว่าตอนนี้มีผู้เก่งกล้าคนหนึ่งจะลงมาปราบชาละวันถึงในถ้ำชาละวันจึงรีบสั่งให้บริวารนำหินมาปิดปากถ้ำไว้และซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนั้น แต่เพราะคาถาอาคมของไกรทองมีอำนาจแรงกล้ามากทำให้ชาละวันร้อนรุ่มทุรนทุรายเหมือนถูกไฟเผาจนอาละวาดทลายหินที่ปิดปากถ้ำกลายร่างเป็นจระเข้ว่ายขึ้นไปสู่ผิวน้ำแล้วตรงเข้าต่อสู้กับไกรทองทันที แม้ชาละวันจะมีฤทธิ์เดชมาก แต่ไกรทองก็เก่งกล้าไม่แพ้กัน ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกระทั่งชาละวันถูกฟันด้วยมีดหมอลงอาคมจนบาดเจ็บและอ่อนแรง ชาละวันจึงว่ายน้ำหนีกลับลงมายังถ้ำทอง ชาละวันทั้งเจ็บและแค้นใจจึงไปขอความช่วยเหลือจากท้าวรำไพ แต่ท้าวรำไพไม่ยอมช่วยเพราะรู้ดีว่าหลานของตนเป็นฝ่ายผิด ชาละวันโกรธปู่มากแต่ก็บาดเจ็บจนอาละวาดไม่ไหวจึงกลับไปซ่อนตัวในถ้ำทอง ฝ่ายไกรทองนั้นรู้ว่าชาละวันบาดเจ็บหนักก็ไม่ละโอกาสที่จะปราบให้สิ้นฤทธิ์ จึงจุดเทียนระเบิดน้ำตามลงไปถึงถ้ำทองทำให้จระเข้บริวารหนีกระเจิดกระเจิงพบแต่บรรดาภรรยาของชาละวันมาดักหน้าเพื่อไม่ให้เข้าไปทำร้ายชาละวัน ไกรทองจับตัวนางวิมาลาและนางเลื่อมลายวันไว้ทั้งคู่และขู่อย่างดุดันเพื่อให้บอกที่ซ่อนตัวของชาละวัน นางทั้งสองกรีดร้องเสียงลั่น ชาละวันทนไม่ได้จึงเผลอออกจากที่ซ่อนทั้งที่ยังบาดเจ็บและตรงเข้าสู้กับไกรทองด้วยความโกรธแค้นแต่ก็พ่ายแพ้ ไกรทองเปลี่ยนใจไม่ฆ่าชาละวันแต่บังคับให้สัญญาว่าจะทำตัวให้ดีและไม่ก่อความเดือดร้อนแก่ใครอีก ชาละวันยอมแพ้ไกรทองและให้สัญญาตามนั้นเพราะความกลัวตายด้วยฤทธิ์ของหอกสัตตโลหะ จากนั้นชาละวันให้ไกรทองและนางตะเภาทองขึ้นขี่หลังและว่ายน้ำพาคนทั้งสองขึ้นมาส่งที่หน้าบ้านเศรษฐีเมืองพิจิตร ก่อนกลับลงไปในน้ำชาละวันได้คลายมนต์สะกดให้ตะเภาทอง นางจึงฟื้นคืนสติกลับมาเป็นตะเภาทองคนเดิมและลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในถ้ำทอง เศรษฐีดีใจมากที่ได้ตัวลูกสาวคืนมาอย่างปลอดภัยและไกรทองก็ยืนยันว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชาละวันจะไม่มารบกวนอีกต่อไป เศรษฐีจึงยกตะเภาแก้วและตะเภาทองให้เป็นภรรยาของไกรทองและมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่งตามที่สัญญาเอาไว้แล้วทุกคนในเมืองพิจิตรก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขจากนั้นตลอดไป